การวัดหาขาของทรานซิสเตอร์ ขั้นตอนแรก ปรับโอห์มมิเตอร์มาที่ย่านคูณสิบ แล้วทำการ set zero โอห์ม เมื่อ set zero โอห์มเสร็จแล้ว เราจะหาขา B ของทรานซิสเตอร์ โดยใช้สายของมิเตอร์ สายใดสายหนึ่งเป็นหลัก ตอนนี้เราจะใช้สายสีแดงเป็นหลัก เข็มมิเตอร์จะเบนไปในค่าความต้านทานที่เท่ากัน เราจะรู้ว่าตอนนี้ขากลางเป็นขา B สายสีแดงเป็นหลักจะเป็นชนิด พี เอ็น พี แต่ถ้าสายสีดำเป็นหลักจะเป็นชนิด เอ็น พี เอ็น ตอนนี้เราได้ขา B อยู่ตรงกลาง ต่อไปเราจะหาขา E และขา C ปรับมิเตอร์ไปที่ย่านคูณ สิบ เค ทำการ B จากนั้นให้สลับสาย เอาสายสีดำมาเป็นหลักแทน แตะที่ขา B และเอาสายสีแดงแตะทั้งสองขา ขาที่เข็มขึ้นที่เบนไปคือขา E ขาที่เข็มไม่ขึ้น หรือไม่เบนเลยคือขา C